กราบสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องทั้งไกลพี่น้องทั้งใกล้เนาะในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลังจากมื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปไปเนาะพี่น้องบ่าวพร เนื่องจาก ติดภารกิจพี่น้อง งานหลายช่วงนี้ พุ่งใหญ่แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อพี่น้องอีกคือเก่ามื้อนี้ มื้อนี้บ่าวพรได้ แนวแก้ส่วงมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง ไล่ส้มบักม่วงน้อยอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยกับแจ่ว แจ่วปลาแหลกเหนียวตัวเลยพี่น้องปลาแหลกตอนคักแน่ โอ้พี่น้อง มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำบ่าวพรมื้อนี้ บักม่วงก็มาเป็นกลางเลยพี่น้อง มาหมดพวงเลย บักม่วงน้อยกำลังแซ่บช่วง ส่ำนี้พี่น้องนี่ครบเปาะครบเปาะเลย มามาพี่น้องแซ่บๆนำบ่าวพร กินส้มบักม่วง ยามบ่ายพี่น้อง แซ่บๆเลย ส่ำนี้พอดีพี่น้องบักม่วง โอ้เอาสามสี่หมาก มาพี่น้องมาบัดนี้ แซ่บๆนำกันพี่น้อง นี่ ส้มบักม่วงน้อย โอ้พี่น้อง เหนียวตุยๆเลย อืม คักอยู่ดีพี่น้อง อืม อืม ส่ำนี้พอดีพี่น้องมันบ่ส้มปานใด พอดีครบเปาะครบเปาะ อืม โอ้แซ่บหลายพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปมือหนึ่งจะเป็นจังไดพี่น้อง เป็นคือขาดอิหยังบางอย่างนี่ มื้อนี้ก็เลยมาพบมาพ้อ พี่น้องอีกคือเก่ามื้อนี้ บ่ได้หนีไปไสหรอกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คักหลายพี่น้อง อืม โอ้คุยตอนปลาแดก ปลาแดกตอนพี่น้อง อืม นัวเป็นนัวเลย อืม กินปลาแดกตอนมันต้องกินจั่งซี้ มันจั่งแซ่บ โอ้ <laughs> มาจีกนำกันเด้อพี่น้อง มาจีกตอนปลาแดกนำบ่าวพรเด้อ โอ้ยแซ่บอีหลีเลยนี่พี่น้อง อืม มันขึ้นอยู่กับผู้มักเด้อพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ อืม อืม บักม่วง เป็นโรคขนาดพี่น้องบักม่วงปีนี้ อืม อืม กินส้มแก้ส่วงยามบ่ายพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ บ่ว่าในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทย โอ้แซ่บพี่น้อง มาจีกตอนปลาแดกนี่พี่น้อง นำบ่าวพร กินต่างหมู่เลยบ่าวพร อืม ปลาแดกตอนแซ่บ เอฟ ซี เป็นฝากมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง ทั้งไชนาท จังหวัดชัยนาท จักอยู่ทางไรแต่บ่าวพรก็บ่เคยไปเนาะพี่น้อง เพิ่น เพิ่นวิ่งน้ำ มาลงบ่อกุ้งนี่แหละพี่น้องเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นเพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก เพิ่นเห็นบ่าวพรมักปลาแดกตอน เพิ่นก็เอามาแต่บ้านเพิ่น ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อ อืมพี่น้องเอ้ย ส่วงคักบัดนี้ ใส่ละตอนปลาแดกว่ะ ใส่อีกจักตอนพี่น้อง คำสุดท้ายแล้วนี่ คือสิส่วงแล้วบัดนี้ อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม ให้กินผู้เดียวก็บ่หมดดอกพี่น้องเอามาเพื่อพี่เพื่อน้อง เป็นโรคคักมะม่วง นะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อเด้อพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม คลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี